เอาละครับนักเรียนครับหลังจากที่ คลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับเราพูดถึงกระบวนทักษะนะครับหรือ skill ในทางวิทยาศาสตร์นะครับทั้ง 14 ทักษะไปแล้ว แล้วก็ ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 อีก 6 ทักษะไปแล้ว สำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาสรุปนะครับว่าในหน่วยการเรียนรู้ที่1เนี่ยนะครับการที่เราจะเรียนรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างไรเนี่ย จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้างนะ ในชาร์ตนี้นะครับในแผนผังมโนทัศน์ตัวนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าในบทเรียนนี้นะครับก็จะมีหัวข้อใหญ่นะครับที่เราเอามาสรุปเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือการสรุปข้อมูลแหละนะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วย1นะครับหัวข้อแรกเลยคือความสำคัญและความหมายของวิทยาศาสตร์ อันที่2ก็คือกระบวนการในทางวิทยาศาสตร์ซึ่งในวันนี้ครูจะเล่าให้นักเรียนฟังนะครับว่ากระบวนการในทางวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง แล้วก็ ในหัวข้อที่ผ่านมาก็คือทักษะกระบวนการในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยแบ่งออกเป็น 14 ประเภทที่ครูบอกไปแล้วนะครับก็คือ การสังเกตนะครับการวัดการทักษะในการจำแนกนะครับทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลา การคำนวณนะครับ หรือการจัดการกับข้อมูลเนี่ยนะครับการจัดกระทำสื่อนะครับ ข้อมูลนะครับ การลงความเห็นจากข้อมูลการพยากรณ์นะครับการตั้งสมมติฐานการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ การทดลองนะครับแล้วก็ การกำหนดและควบคุมตัวแปรการตีความหมายข้อมูลนะครับแล้วก็การสรุปข้อมูล สุดท้ายคือการสร้าง แบบจำลองหรือสร้างโมเดลนะครับขึ้นมาเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ต่างๆทีนี้วันนี้นะครับที่เราจะพูดถึงก็คือ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือว่า process นั่นเองนะครับ กระบวนการในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับคุณครูแยกออกเป็น 6 กระบวนการนะครับซึ่งนักเรียนจะต้องดำเนินการตาม กระบวนการนี้นะครับไปทีละขั้นตอนโดยอาศัย skill เมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งการดำเนินการเนี่ยอันแรกนะครับ นักเรียนจะต้องสังเกตก่อนนะครับแล้วก็ เมื่อสังเกตเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่นักเรียนสังเกตเนี่ยนักเรียนก็ มีการตั้งปัญหานะครับเพราะฉะนั้น process แรกก็คือ เอา สิ่งที่นักเรียนสังเกตเนี่ยสร้างประเด็นปัญหาขึ้นมานะครับ เมื่อสร้างประเด็นปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการตั้งสมมติฐาน การตั้งสมมติฐานคืออะไรนะครับก็คือ การที่ นักเรียนเนี่ย คิดอยู่บนพื้นฐานของความรู้ของเรานะครับ การตั้งสมมติฐานเนี่ยในภาษาอังกฤษมีรากศัพท์มาจากคำว่า hypothesis นะครับ hypo แปลว่าใต้นะครับ thesis แปลว่าความรู้ ก็คืออยู่บนพื้นฐานของความรู้นะครับ ก็คือการตั้งสมมติฐาน หรือเราจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราคาดคะเนคำตอบเอาไว้ล่วงหน้านะครับ ว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น มันควรจะเป็นอย่างนี้ แต่ไม่ใช่เดานะ มันเป็นการคาดคะเน แต่ว่าเป็นการคาดคะเนบนพื้นฐานของความรู้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อนักเรียนคาดคะเนสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือนักเรียนก็จะต้องมีการวางแผนหรือการ plan นะครับ อยู่ที่ว่าสิ่งที่นักเรียนสนใจเนี่ยมันจะ plan เพื่อแก้ปัญหาเนี้ยโดยการ นักเรียนจะต้องออกไปสำรวจเพื่อหาข้อมูลนะครับ หรือนักเรียนจะต้องเอามาทำการทดลอง เพื่อให้ได้ผล ซ้ำๆนะครับ หรือนักเรียนจะเก็บข้อมูลจากที่ต่างๆ แล้วเอามา ทำเป็น วิจัยหรือหาคำตอบนะครับ ส่วนอันที่ 4 ก็คือเมื่อได้ข้อมูลแล้วนะครับ หรือ Data ของเราแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะต้องเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์ นะครับ วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สร้าง คำอธิบายนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลก็จะใช้ข้อมูลใช้การคำนวณ ใช้ตัวเลขนะครับ ใช้ตารางใช้กราฟ จากนั้นก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาสรุปนะครับ แล้วก็สื่อสารออกไปว่าสิ่งที่เราศึกษาเป็นอย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นในการศึกษา วิทยาศาสตร์ในเรื่องหนึ่งๆนะครับ ในเรื่องหนึ่งๆเนี่ยนักเรียนก็จะต้องศึกษาให้เป็นกระบวนการอย่างนี้นะครับ ก็คือ 1 นักเรียนก็ต้อง สังเกตแล้วก็ระบุปัญหา อันที่2นะครับเป็นการตั้งสมมติฐาน ที่อยู่บนพื้นฐานขององค์ความรู้ อันที่3นะครับนักเรียนจะต้องมีการวางแผนในการ ที่นักเรียนจะทำอะไรนะครับ อาจจะเป็นการสำรวจการทดลองหรือการออกไปเก็บข้อมูล ส่วนอันที่4นะครับเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วก็จะทำการวิเคราะห์ นะครับ แล้วก็ สร้างคำอธิบายข้อมูลนักเรียนสุดท้ายนะครับ ก็คือการสรุปและสื่อสารออกไป นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นการสรุปรวบเข้ามาเลยนะครับสำหรับ การอธิบายนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่1เนี่ยก็คือเราจะเรียนรู้วิทยาศาสตร์กัน ได้อย่างไรนะครับ ก็หวังว่านักเรียนก็จะไปทบทวนแล้วก็ลองดูว่า skill หรือทักษะนักเรียนเนี่ยจะพัฒนามีทั้งหมดกี่ทักษะในวิทยาศาสตร์มี 14 ทักษะนะครับ แล้วก็ process เนี่ยมี 5 นะครับ มี 2 คำนะ อย่าลืมนะ 2 คำนะครับ อันแรกก็คือเป็น skill นะครับหรือทักษะอันที่ 2 ก็คือเป็น process หรือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ครูก็คงจะพอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ